อืม ทอดมันกุ้งร้านนี้อร่อยมากเลยนะเธอลองกินดูดิ
เอ๊ะ คุณก็รู้นี่คะว่าฉันแพ้กุ้ง
เอา ผมไม่ได้สั่งให้คุณกินซะหน่อย เฮ้ย ทำอะไรของคุณเนี่ยทำอย่างนี้แล้วคนอื่นเขาจะกินกันยังไงเนี่ย
ขอโทษนะ เดี๋ยวฉันไปสั่งอาหารมาให้ใหม่
สั่งจานใหม่ไม่ต้องจ่ายเงินเลยยังไง เงินผมมันไม่ได้ปลิวมาเหมือนใบไม้นะ
ฉันไม่รู้เลยว่าฉันรู้สึกผิดหวังในตัวเขาตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่ ฉันว่าแฟนนายโกรธมากแล้วนะ นายไม่ไปตามง้อแฟนนายหน่อยเหรอ
เธอเชื่อไหม ฉันนับถอยหลังไม่เกิน5 วิเดี๋ยวเธอก็กลับมา ห้า
คุณคะ ช่วยยกฝาชักโครกขึ้นได้ไหมคะ ทำแบบนี้มันสกปรกอะค่ะ อีกอย่างฉันใช้ก็ลำบากด้วย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมอะ แล้วเวลาคุณใช้เสร็จอะคุณยกขึ้นไม่เป็นไง ที่ผมทำอย่างเงี้ย ผมตั้งใจทำให้มันเป็นความทรงจำของคุณไงล่ะ
เรื่องง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ เขากลับทำไม่ได้ แล้วยังหาว่าเป็นความผิดของฉันตลอด
สี่
ช่วยซื้อดอกกุหลาบหน่อยค่ะ
มันวาเลนไทน์แบบเนี้ยต้องแพงมากแน่ๆเลย
ไม่แพงเลยค่ะ ช่อละแค่20 บาทเอง
โอเคโอเคงั้นเอาช่อหนึ่งก็ได้ เฮ้ย แบตโทรศัพท์ผมหมดอ่ะ
ใช้ของฉันก็ได้ รหัสตามวันเกิดอะ เดี๋ยวฉันสแกนเองก็ได้
ไม่เข้าใจเลยจริงๆทำไมผู้หญิงชอบดอกไม้แบบนี้กันวะ
เห็นได้ชัดว่าเขาละเลยฉันมากแค่ไหน แต่ฉันมักจะแสร้งทำเป็นไม่สนใจเพื่อปลอบใจตัวเอง
สาม
ทำไมวันนี้เธอมาสายจังเลยอ่ะ
ฉันเอาข้าวเช้าไปส่งให้แฟนมา
เธอนี่ดูแลเอาใจใส่แฟนเธอดีจังเลยนะ
ฉันอยากให้เขาได้กินของที่มีประโยชน์น่ะ สั่งเดลิเวอรี่ทุกวันน่ะ ได้สารอาหารไม่ครบหรอก
ใครใช้ให้คุณมาที่ทำงานผม คนอื่นเขาคิดว่าผมเอาแม่บ้านมาเป็นแฟนกันหมดแล้วเนี่ย ผมทิ้งมันไปแล้วนะ ต่อไปไม่ต้องเอามาให้แล้วนะ
ฉันทุ่มเทให้เขาขนาดนี้ แต่เขากลับไม่เคยสนใจเลย บางทีในสายตาของเขา ฉันก็คงเหมือนกับกล่องข้าวที่ไร้ประโยชน์กล่องนั้น
สอง
นุ่น เห็นตอนนั้นเธอบอกว่าเธออยากเรียนเปียโนไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเราไปสมัครเรียนด้วยกันดีไหม
คนโง่ๆอย่างเขาเนี่ยนะ จะเรียนไปทำไม เสียดายเงินเปล่า
อยู่ต่อหน้าคนอื่น เขาข่มเหงและดูถูกฉันตลอด ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง ไม่เอาไหนที่สุดในโลก
หนึ่ง นี่คุณหมายความว่ายังไงเนี่ยฮะ ทำไมถึงชักสีหน้าใส่ผมต่อหน้าคนอื่นเขาแบบนั้น
ก็เพราะว่าฉันผิดหวังในตัวคุณมากยังไงล่ะ
ผมไปทำอะไรให้คุณ
แต่ก่อนฉันคิดนะ ว่าคุณน่ะจะสัมผัสได้ถึงความรักของฉันที่มีต่อคุณ แต่ว่าฉันทำไปเท่าไหร่อ่ะ คุณก็ไม่รู้จักพอ ขอโทษด้วยนะที่ความรักของฉันน่ะ มันทำให้คุณไม่ได้ย้อนมองตัวเองเลยว่า ตัวคุณน่ะมันเป็นแบบไหน
ความผิดหวัง ก็เปรียบเหมือนเหรียญ เมื่อถึงเวลาเก็บเหรียญจนครบแล้ว ก็นำมาซื้อตั๋วรถเพื่อที่จะลาจากไป